ครับสวัสดีครับวันนี้มีคันนี้นำเสนอครับคือ Toyota Altis ครับ 1.6 ตัว G ครับปี 2018 นะครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานครับซิดเนเจนะคันนี้สวยๆครับนะราคาบอกเลยว่าถูกมากนะ 419,000 ครับเลขไมล์ครับไม่ถึงแสนนะ 57,000 ครับฟังไม่ผิดครับเลขไมล์ 57,000 นะย้ำอีกทีครับ 57,000 ครับนะ8กงครับ7370เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วสวยๆเลยด้านในนะได้เป็นเบาะหนังสีดำครับนะลูกค้าเก่าเขาเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยครับสีดำนะสวยๆเลยเป็นเบาะเข้ารูปครับนะแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนเพราะที่นี่คัดรถเกรด A เพื่อ FC และลูกค้าอยู่แล้วครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะผ่อน84งวดครับนะอยู่ที่ 7,200 ครับนะค่างวด 7,200 ครับเงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลยมาหาผมเลยนะมีประกันสังคมนะจ่ายประกันสังคม750เต็มครับซื้อคนเดียวผ่านเลยนะส่วนลูกค้าครับทำอาชีพอื่นนะอยากรู้ว่าตัวเองสามารถซื้อได้ไหมนะรีบติดต่อโทรหาผมนะครับนะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมี Toyota Altis ครับ 1.6 ตัว G นะปี 2018 ครับมานำเสนอนะคันนี้ครับไมล์ไม่ถึงแสนนะไมล์แค่ 57,000 ครับฟังไม่ผิดครับไมล์แค่ 57,000 กิโลเมตรนะคันนี้ครับราคา 419,000 ครับสามารถฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดได้นะที่ 7,200 ครับลูกค้าเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.79 เอาไปเลยคันนี้ถูกๆนะ 419,000 ครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะซิดเนเจครับนะคันนี้สวยๆเลยรถพวกนี้มันดียังไงครับรถปลดระวางดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะหมดปัญหาหมดกังวลครับเรื่องน้ำมันของเหลวอะไรต่างๆนะเขามีเปลี่ยนถ่ายทุกระยะอยู่แล้วครับนะส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถออกรถได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพนะดูรีวิวผมก็เหมือนกับเห็นรถตัวจริงแหละครับนะผมถ่ายทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วครับความละเอียดบอกเลยว่า HD นะ HD 4K เลยเอาไปเลยนะคันนี้ครับป้ายทะเบียนครับ8กงนะ7370ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะ84 งวดครับนะ เอาไปเลย 7,200 นะผ่อนสบายๆครับผ่อนค่างวดถูกๆครับ 7,200 นะแล้วก็ด้านหน้าครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับโคตรใสนะ ไฟด้านหน้าเขานะแล้วก็มี Daytime Running LED สีดวงเรียงกันสวยๆครับนะโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับสภาพของสันเหลี่ยมฝากระโปรงบอกเลยว่าคมมากนะให้ดูก่อนครับนะ แจ่มๆครับนะ รถสภาพแบบนี้ครับนานๆจะเข้ามาทีนะสภาพไมล์น้อยอย่างนี้แล้วก็สภาพสวยๆอย่างนี้ตอนเรานำรถคันนี้เข้ามาไม่ต้องทำอะไรเยอะครับนะแค่ล้างชงขายแค่นั้นเลยนะเรามี ตรวจเช็คอยู่แล้วนะ200 กว่ารายการนะเรามีการ QC อยู่แล้วนะเราเป็นบริษัทที่พัฒนาแล้วนะเราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆครับนะเรามีการ QC ครับนำรถเข้ามาแล้วก็ QC ซ่อม ว่าต้องเปลี่ยนอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะแล้วก็ QC ก่อนส่งมือลูกค้าทั้งหมด 3 QC ครับนะไม่ต้องห่วงครับเราเป็นระบบบริษัทใหญ่อยู่แล้วนะ ส่วนยางครับเป็นยางดันลอปนะสภาพสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยเป็นยางปี 2022 ครับนะเป็นยางดันลอปสวยๆเลยพร้อมกับล้อแม็กอลลอยครับนะทั้ง 4 ล้อครับเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะ แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะแล้วก็ดิดหลังดิดหน้าดิดหลังมีมาให้พร้อมครับแล้วก็ภายในซุ้มโช้คนะให้ดูก่อนการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับแล้วก็การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเลยกระจกพับไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างนี้คมๆครับมือจับลงโครเมียมสวยๆนะ ลงโครเมียมสวยๆครับนะล้อด้านหลังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันภายในซุ้มล้อครับนะ ให้ดูก่อนครับนะหัวน็อตนี่คมกริบมากไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะ ย้ำอีกทีว่าผ่อน 7,200 นะ84 งวดนะผ่อนยาวๆไปเลยไม่มีว่าปีที่ 1 ปีที่ 2 มาเพิ่มราคางวดนะไม่มีครับตลอดอายุสัญญาครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว 2 ตำแหน่งนะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างคันนี้จากที่ผมขับมานะบอกเลยว่านิ่มมากนะนิ่มมากคันนี้ครับนะแล้วก็ด้านหลังครับให้ดูแก็บครับระหว่างกันชนครับแล้วก็ตัวรถนะไม่มีอ้าครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นแบบ lining สวยๆครับ LED เรียงกันสวยๆครับฝั่งขวาสันเหลี่ยมให้ดูก่อนคมๆนะ คันนี้ซื้อไปคุ้มสุดนะ คุ้มสุดเลยเพราะว่ารถสวยมาก ถ้าผมมีตังค์ผมก็เลือกคันนี้แหละนะสวยจริงๆนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับนะ ดูหรูหราครับภายในบอกเลยว่าได้เป็นเบาะหนังนะให้ดูก่อนนี่ เบาะหนังสวยๆครับทั้งสองฝั่งเลยให้ดูก่อน รีบๆเลยนะผมว่ามาไม่ถึง ผมลงคลิปไม่ถึงวันน่าจะโดนจองนะคันนี้สวยมากนะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานครับสวยๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับหน้าจอทัชสกรีนนะคอนโซลครับไม่มีรอยของแดดเลียครับ push start มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลขไมล์ผมไม่ได้โกหกนะนี่ 57,000 ครับ635 กิโลเมตรครับนะสภาพสวยๆอย่างนี้หายากนะไมล์น้อยอย่างนี้กว่าจะได้มาหายากเหมือนกันรีบๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนประตูกันประตูอยู่ในสภาพดีครับตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพนะนี่ให้ดูก่อนครับจุดเม็ดอาร์คจุดไลอยู่ครบครับคาน A หัวน็อตนี่คมกริบมาก นะบานพับบนบานพับล่างนี้อยู่ในสภาพดีครับนะให้ดูก่อนนี่ นะทั้งสองฝั่งนะฝั่งนู้นผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเอาเงี้ยเปิดให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวลูกค้าบอกไม่เห็นทุกซอกทุกมุมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตรงไหนมีตำหนิตรงไหนมีรอยผมบอกว่ามีรอยนะผมนี้จริงใจที่สุดแล้วนะ นี่นะฝั่งซ้ายครับนะอยู่ในสภาพดีครับตัวยางไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางน้ำไม่เข้าแน่นอนแล้วก็คานบี นี่หัวน็อตนี่คมกริบมากนะสติกเกอร์ครับยังมีอยู่ครบนะ โตโยต้าครับนะมอเตอร์ไทยแลนด์มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวหนังสือนี้คมๆเลย นะ ให้ดูก่อนคู่มือมีมาให้พร้อมนะคู่มือมีมาให้พร้อมครับคันนี้บอกเลยว่าแจ่มๆอยากได้ของแถมอะไรบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะผมนี่ ใจดีที่สุดแล้วในมีนบุรีนะเชื่อใจผมได้เลยแล้วก็มีบริการฝากเซ็นต่างจังหวัดครับนายกตัวอย่างครับอยู่อุดรผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านครับแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านด้วยนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะเดี๋ยวผมจัดการให้นะนั่งรอรับรถอยู่บ้านสบายใจได้เลยนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันนะตัวเบาะตรงนี้ก็เป็นไล่ด้วยด้ายสีดำนะเข้ารูปนะสวยๆเลยเขาหุ้มมาใหม่นะเป็นเบาะหนังครับนะสีดำปกติเขาจะเป็นสีนี้ปกติเขาเป็นสีนี้แต่สีดำนี่ทำความสะอาดง่ายนะทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวให้ดูสภาพของภายในกันผมขออนุญาตเข้าด้านในและสตาร์ทรถให้ดูครับนะ เปิดมาแอร์ก็เย็นเลยนะ แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเครื่องเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์นะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะสามารถใช้งานได้ปกติเลยแต่ตัวนี้จะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ แต่จะทำยังไงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไปซื้อตัวรับสัญญาณครับที่เป็น USB รับบลูทูธนะเอามาเสียบรับได้เล่นได้เหมือนกันนะช่อง AUX เขาก็มีมาให้เหมือนกันนี่ ไฟฉุกเฉินครับ เสียงดีเลย์นี้แน่นๆเลยนะแอร์เปิดมาเย็นฉ่ำครับนะแอร์เปิดมาเย็นฉ่ำแล้วก็มีช่อง DC 12 โวลต์มีมาให้แล้วเรียบร้อยเกียร์อยู่ในสภาพดีครับนะเบรกมือผมขออนุญาตดึงให้ดู นี่เสียงนี้แน่นๆครับนะที่วางแก้ว2ชั้นครับนะ นะ ที่พักแขนครับนะอยู่ในสภาพดีเลยนะอยู่ในสภาพดีเลยเขาหุ้มมาสวยเขาทำมาสวยนะส่วนด้านบนไม่มีรอยยันมหาอุดนะครับนะสภาพดีสะอาดเลยด้านหลังให้ดูสภาพของเบาะก่อนนี่สีเก่าเขาจะเป็นสีนี้สีเดียวกันกับ นี่นะ สีเดียวกันกับสีนี่ ถือว่าสวยนะเบาะสีดำอย่างเงี้ยหายากครับนะหายากแบบนี้กว่าจะได้มาเข้ามาแบบนี้หายากนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันแล้วก็ด้านท้ายกันนะแล้วก็ห้องผู้โดยสารกันว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับนะย้ำอีกทีนะราคา 419,084 งวดนะฟรีดาวครับได้ 7,200 นะคันนี้รับไปเลยนะ 7,200 ครับผ่อนสบายๆนะช่อง USB ครับชาร์จนะมีมาให้ครับ 2.1 แอมป์ 2 ตำแหน่งนะมีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะสภาพสวยๆอย่างนี้หายากครับนะให้ดูก่อน นี่ตัวเบาะครับนะสวยมากสีดำนะขอนำเสนอเบาะครับสีดำ ด้านหลังคอนโซลครับนะไม่มีรอยของแดดเลียแน่นอนนะสภาพสวยๆครับหูช้างไม่มีการสึกของตัวเหล็กนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะกว้างขวางครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบแล้วก็ตัวขายึดของฝากระโปรงหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่ง นะคมกริบทั้งสองฝั่งแล้วก็ซิลิโคนครับนะมีร่องการใช้งานครับนะ กลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำมานะแต่ผมถ่ายทุกซอกทุกมุมให้ดูอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงครับนะเปิดมาให้ดูเลยนี่เปิดมาให้ดูครับสีเดียวกันกับตัวรถอยู่แล้วสีสวยนะ นี่แล้วก็ล้ออะไหล่ครับล้ออะไหล่ต้องมีให้ทุกคันนะส่วนคันนี้ล้ออะไหล่ไปไหนเขาถอดไปทำความสะอาดนะเรามีการถอดทำความสะอาด QC นะคันนี้ก็ขโมยช่างมา รีวิวให้ได้ดูก่อนนะแล้วก็ตัวยาซิลิโคนครับนะชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้ออยู่ครบปกติเลยกันรอยอยู่ในสภาพดีปกตินะ คันนี้ย้ำอีกทีว่าไมล์ 57,000 นะไมล์ 57,000 ครับนะหายากนะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะให้มาดูที่ฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ เห็นไหม ต้องเป็นฝากระโปรงแท้แบบนี้ครับสติ๊กเกอร์มอก.อยู่ครบครับข้อควรระวังอะไรอยู่ครบนะ รหัสน้ำยาแอร์ 134A มีมาให้นะฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเห็นไหม ซิลิโคนครับมีร่องการใช้งานนะเห็นไหมตรงร่องตรงกลาง กลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำนะ หัวน็อต ทั้งสองฝั่งครับ คมกริบ ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะอันนี้ให้ดูก่อนแล้วก็ตัวซุ้มโช้ค จุดเม็ดอาร์คการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะ ให้ดูก่อนนี่คานด้านหน้าครับไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมแน่นอนผมรับประกันได้เพราะที่นี่คัดรถเกรด A อยู่แล้วหม้อน้ำตัวคลิปไม่ล้ม หม้อน้ำใหญ่มากนะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากนะเป็นเครื่อง VVT-i ครับนะ4สูบ16 วาล์ว 1.6 ลิตรนะอัตราการประหยัดน้ำมัน 17 กิโลต่อลิตร แต่เขา test ที่ top นะ top speed 200 กิโลเมตรนะแต่ผมว่าไม่มีใครขับถึง 200 หรอกนะ ขับประมาณ 120 104 อัตราการประหยัดน้ำมันนี้อยู่ประมาณ 20 กิโลต่อลิตรแน่นอน ประหยัดโคตรๆนะคันนี้นะใครต้องการรีบๆเลยนะเพราะว่าไมล์น้อยครับไมล์ 70,000 ขออภัย FC ไมล์ 57,000 นะ ไมล์ 57,000 ไมล์ 70,000 ก็มีไมล์ 70,000 ก็มีที่พูดผิดไม่ได้พูดผิดนะ ไมล์ 70,000 ก็มีไมล์ 90,000 ก็มีนะแต่คันนี้ที่ผมมารีวิวนี้ไมล์ 57,000 นะส่วนไมล์ 79,000 นะมีเหมือนกัน แต่ติดจองไปแล้วนะไมล์น้อยอย่างนี้หายากครับนะส่วนใครอยากถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะรีบติดต่อหาผมเลยแมนน้อยเพชรยนต์ครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วนะ 063-407-8822 นะหรือไม่สะดวกโทรครับ ID Line ก็มีเหมือนกันอยู่ด้านล่างรีบติดต่อหาผมเลย สุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่มาแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ไม่น้อยๆแบบนี้นะจะได้ไม่พลาดครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ